สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่าน อยู่กับผมอ๊อดดั้มซิ่งนะ นี่ เดี๋ยวนี้อยู่ในงานเทเหมือนเดิมเก็บบ่อเหมือนเดิม ว้าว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  เย้ <laughs> น้องบดน้องบด ดูคุณปูด้วยอ้าว แพ็คคู่แพ็คคู่นี่ แรงจัด อยู่หน้างานเทที่เดิมที่เดิม หน้างานแปลงครับวันนี้ดินสระเสร็จแล้วนะ ขุดสระใหญ่เราเสร็จแล้วนะ ตรงนู้นนะครับ ไปเอาดินพื้นที่ข้างนอกมา แยกทีมงานเจ้าโคมัตสุกับเจ้ามักที อยู่กับคุณปู่ชุดนี้ชุดทีมงานคุณปู่ วันนี้น้องเปิ้ลขับนะ วันนี้น้องแน็กลาหนึ่งวัน พอดีเมื่อคืนขับมอไซค์ไปเล่นหมามา บอกเจ็บไหล่ <laughs> ไอ้น้องแน็ก นี่มาดูน้องเปิ้ลนะ ระดับอาจารย์เหมือนกันนะ โอ้ โห ไล่น้ำครับไล่ขี้ตม ใช้วิธีไล่เอาเลยนะ โอ้กระหึ่ม ไม่ได้ลองใส่ท่อพักท่อห้าดูนะ ใส่ท่อห้าดูมันจะเป็นไงเสียงรถฟอร์ด อ่ะ ระเบิดกองดิน จวด โอ้ ระหว่างรอรถดำ เรามาดูคุณปู่6610โอ้ใหญ่เหมือนกันนะ พื้นที่ครับ วันนี้นะยังไม่มีช็อตเด็ด โอ้ กิ่งไม้นะ มาแล้วครับ เสียเบ้งกับเสียหวาน เครื่องยนต์ 6HE1 Isuzu Deca กับ JO8C J5 เมกาซีรีส์500ใส่จวดใส่จวด อ้าว เอานี่เลยบ่ เอาไล่มา มา เอามาดูคันไหนจะถอยเตลิด เอาแล้ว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  โอ้ยอยู่ไหมเอา คิดว่าจะอยู่ไหม195นะคันนี้นะ 6HE1 ครับ สติกเกอร์จริงๆก็ FXZ นะ นั่นนั่นนั่น ดันดันนี่เทคนิคเหนือชั้น เทคนิคเหนือชั้น เสียหวานลงวะหนู เอ้าอ๋อไม่มีทางลง ตัวแรงตัวแรง ก็น่าจะอยู่นี่อีกหลายวันอยู่ครับ งานยาวๆงานยาวๆงานใหญ่ประจำปี เล็กๆไม่ใหญ่ๆเราจัดเก็บเรียบครับ ทีมงานป๋าเด่นคุณภาพนะ ขอบคุณลูกค้าครับ ที่ไว้วางใจอุดหนุน โอ้ คุณปู่นี่ไม่ได้หยุดนะ รถไถปลาเด่นแต่ละคันนี่ไม่ได้หยุดนะ มีงานตลอดฤดูครับเสร็จจากงานดินถึงหน้าวานไถลุยอีกนะ สุดยอดนะเช็คไม่ถึงนี่ เรียบร้อยครับ เสียพงมาแล้ว ล็อกกี้ล็อกกี้ อ้าวเป็นไร ลาดถนนอ๋อ ดูที่เสียเปยทำอะไร ได้ยินแต่เสียง เก็บแล้วครับเก็บงาน เตรียมตัวถอนกำลังแล้ว <laughs> กรบ นี่เป็นบ้าน ยังมีบ้านเรืออยู่ เก็บให้เรียบครับ นี่แหละ ระวังเด้อ มาตรงมาตรงมา ไปไปไป ว้าวว้าวว้าวยกเลย ยกเลย เดี๋ยวจม
ทำคอนเทนต์เมื่อไหร่
<laughs> ไปให้ครับ ไม่ได้มานะปีนี้นะ ไปเลย อ่ะน้องฟอร์ด ฟอร์ดและน้องบอล น้องบอลนะ ลาดลาด ไปไหนอีกนั่น ตรงไหนลาดตรงนี้ขึ้นไปอ่ะ โอ้ดินเป็นก้อนครับ ลอกสาใหม่นะ เริ่มเก็บงานแล้วครับ นี่ โอ้ โอ้ นี่ แล้วเลย <laughs> เสียแบงค์ครับ โอ้นิ่มนะเสียงเครื่องอันนี้เสียงดีมาก เรียบร้อยครับส่วนนี้นะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้อ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะครับ รอติดตามชมคลิปต่อไปว่าเราจะ ไปลุยกันต่อที่ไหน สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ